เฮ้ย ใครขับวะน่ะ เฮ้ยชะเง้อหัวออกมาเลย โอ้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ โอ้ยป๋าโด้แม็คโครซิ่งจัดอีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวคุยงานกันก่อนครับผม เดี๋ยวมาเจอตอนขุดกันอีกทีนะครับผม เฮ้ยขอเล่นเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เอาเอาเอาสู้สู้เออ เฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยเอาตายแล้วมึงหงายท้องให้ยังงัดมันเลย ไงหงายท้องมาแล้ว
เพชร ตลักจะหลุดแล้วนะ
เนี่ย
นู่นนะไอ้
เอาตะหลักตีเลยงั้นมา
เขี้ยวกลางอะนะ อยู่ตรงไหนไอ้ที่ตอกอะ
ข้างเลยนะ ใจเองมากที่ได้เองไปร่วมมือ
อืม อ่ะครับเรามาชมภายในรถกันต่อ จกคลอง เอ้ยคนขับกำลังดูรายการวันทองอยู่ครับผมดูย้อนหลัง วนรอบเลย โมไซค์สวยเลย
หมดปัญญา
สูงหน่อย
ฮะ
หมดปัญญา
มีมันย้าย
หมดปัญญา กัดตูดดูดดิ
ยังไม่ได้แกะเครื่องปรุงเลย
กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โอ้ยเต็มอุ้มเลย
กูแกะไปเถอะทิ้ง
โอ้ฟันดำเลย รายการฟันทอง
เป็นกุมารนะล่ะ
เออมองงี้สวยว่ะเป็นร่องเป็นร่องดีเลย
บุกมันสับปะหลัง นี่ครับผม
อ้วนนะนะ น้องเบาหวิวอะ
เบาวิว
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้เนี่ยเบาหวิวอะ
เบาวิวเบาวิว แบบจะเบาหวานน่ะ
บอกเอาแล้วนะโต้เลยไหมนะกัดสมาดดูเลยแม่เรียงกันสามหน่อเลย
อมกันหลายๆคน ถ่ายหลายๆมุมหน่อย ใครอยากดูรายการวันทองก็ได้นะ <laughs> ดูย้อนหลัง ดูที่ไหนก็ได้ถ้ามีเน็ต อยู่กับโคมาโตะ ที ซี สองร้อยรุ่น เอ้ยสองร้อยสิบ รุ่นสิบ เอ็ม ซี โร่ ไม่ได้ถ่ายโคมาโตะมานานแล้ว ชักลืมนะ
ชักเริ่มนะครับผม
แล้วนะครับผม
นับออกไหม
ดินสายสวย เอาไปเทพื้นได้เลยผสมปูนเทพื้น โอ้ อะไรไฟไหม้แล้ว อือหือ เอาเดี๋ยวก็อืดหมดกันก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินสักทีดิ <laughs> โอ้ ร้อยฝนตกไปมาสักพักนี้ครับ ตกหนักแต่ตกแป๊บเดียว มีสมุนสามหน่อมาได้ <laughs> มองอย่างเดียว
กินไม่ได้วะ
นี่ครับ ดูคน พยายามกำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม <laughs> อร่อยไหม อร่อย ผมก็เพิ่งไปกินมาเมื่อกี้เนี่ยนะ ไปกินกับป๋าเต็กมา ชมกันต่อ
เอาอะไรไปกิน
รถมอเตอร์ไซค์
ไปกับเองไง
เฮ้ยป๋าเต็กเขาไปรออยู่แล้ว เสร็จตรงนี้แล้วก็พอแล้วมั้งเนี่ย หรือเปล่า นานๆทีจะได้ขึ้นนะครับผม อยู่บนรถนี่มันสนุกจริงๆ ขึ้นจนชินแล้ว แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนขึ้นปุ๊บเวียนหัวปั๊บเลย เดี๋ยวนี้ให้กี่ชั่วโมงก็ตาม
อ้วกเหมือนเดิม
<laughs> ยังยัง
ถึงว่าเกี่ยวอยู่
<laughs> โอ้ทรายสวยมากเลยพี่น้อง จะโดนต้นไม้ไหมเนาะ รถใครมานี่กระจมแล้ว ไม่มีตาน้ำเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับ โอ้ทรายหนามากเลย ทรายหนาประมาณสองบุ้งกี
ครับพี่
อือหืออือหือ ทำตั้งแต่ตอนเช้าประมาณกี่ชั่วโมงมันสามได้อยู่มั้งเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายหนึ่งยี่สิบสองนาที นะครับ โอ้ช่วงนี้ใครอยากดูรายการวันทองก็ดูได้นะ ใครจะดูแมคโครก็ได้ นี่มันกระจกให้ด้วย ขาที่แล้วของไม่เยอะถึงขนาดนี้นะ โอ้ยเจอตามนะตาน้ำตาน้ำ ออกแล้วน้ำออก
ฝั่งนั้นมีน้ำไหม ฝั่งนั้นมีน้ำ
นะตรงฝั่งฝั่งตรงข้ามตรงนั้นมีน้ำนะครับอ่ะ โอ้ ตอนที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยหยด โอ้ โอ้ยไหล เปลี่ยนมุมถ่ายเรื่อยๆ โอ้โห นี่ครับชมไปใกล้ๆเลย ฝนตกไม่ถึงห้านาที แต่ตกแรงมากเลย
ไปถึงบ้านไหม
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ